คุณผู้ชมเคยซื้อต้นทองอุไรมาปลูกกันที่บ้านราคาต้นละเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้พี่ลองไปสำรวจราคาในโลกโซเชียลมาเขาขายกันเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาท ดูเหมือนว่าต้นทองอุไรราคาจะไม่แพง แต่ว่าล่าสุดเกิดดราม่าเกิดขึ้นครับ เมื่อมีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองพังงา แต่ปรากฏว่ามีการจัดซื้อต้นทองอุไรในราคาต้นละประมาณ 6,000 บาท จัดซื้อมาทั้งหมด 37 ต้นเป็นเงินกว่า 200,000 กว่าบาทนะครับ และไม่ใช่แค่ต้นทองอุไรอย่างเดียว มีการจัดซื้อชุดน้ำพุ ราคา 6 ล้านบาทครับ เรื่องนี้เลยเกิดดราม่าเกิดขึ้นนะครับว่าราคาต้นทุนในการจัดซื้อมันแพงเกินไปหรือไม่ นอกเหนือจากนี้น้ำพุที่จัดซื้อมาแล้วยังใช้การไม่ได้ เนื่องจากว่าติดตั้งต่ำกว่ามาตรฐานครับ เรื่องนี้ร้อนไปถึงผู้ราชการจังหวัดพังงาครับ ต้องสั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง บอกว่าทั้งหมดนี้จะเข้าข่ายการทุจริตจริงหรือไม่ อยู่ระหว่างการตรวจสอบประมาณ 1 เดือนครับ